ลูกค้าซื้อรถเงินสดไม่เคยเห็นรถตัวจริงนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปวิดีโอเดี๋ยวไปลงให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้า โอนเงินมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีรถสไลด์มารับไปส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าก็เลือกรถได้ถูกมากๆเลย ก็คันนี้เดิมทีนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปรับไปปรับมาไม่พอใจ เอาราคานี้ไปเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุด ราคาปัจจุบัน ถ้า
แบบสิ
ถ้าท่านใดที่ติดตามอยู่ก็น่าจะทราบราคาแรกกันเป็นอย่างดีนะครับ
ดูได้ที่ช่องทางไหนคะ
ดูได้ที่ช่องทาง YouTube ของ KRsmartCar นะครับ ก็คันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ Entry Cab ยกสูงนะครับ เลขไมล์เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน กุญแจรีโมท กุญแจธรรมดาได้ครบนะครับ อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองด้าน
ได้กี่ดอกคะ
กุญแจ กุญแจได้มาสองดอกนะครับ นี่เขาทำเป็นรีโมทให้ดอกหนึ่ง แล้วก็เป็นดอกธรรมดาดอกหนึ่ง นั่นเองนะครับ
เบ้ายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
อ่า สภาพเลี่ยมเลย อ่า ใส่กุญแจไว้ก่อน จะมีจอเครื่องเล่น มีระบบ Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะครับ อ่า แล้วก็ในเก๊ะก็มีเอกสารการตรวจสภาพของ One Two Car นะครับ พร้อมกับ ใบเช็คระยะนะครับ ใบเช็คระยะเข้าศูนย์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ พันกว่าบาท อ่า นี่เป็นระยะแรกๆ แล้วก็ใบนี้ สามพันกว่าบาท <laughs> ใบนี้พันกว่าบาท โอ้เยอะอยู่ <laughs> ครับ อันนี้คุณลูกค้าก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เราออกให้ฟรี อ่า เดี๋ยวลองดูคอนโซลด้านหน้ากัน เดี๋ยวอันนี้หลบก่อน
อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ
เดี๋ยวเราต้องไปอะไรนะ เช็คล้างอะไรให้อีกนะครับ นี่สภาพเรียบเลยนะครับ คุณลูกค้าคอนโซลนี่ร่องรอยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ อ่า รับรองได้ว่าเลือกไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ มีระบบ Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงกลางก็มีช่องเกะวางของอะไร พร้อม
จองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
นะครับ อ่า รอรับรถได้เลยนะครับผม แล้วก็ภาษีเราต่อให้แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันต่อนะครับ อ่า เป็นรถแคปเปิดนะครับ แคปเปิดรุ่นใหม่เขาให้ลำโพงมาแล้วนะครับ ตรงประตูแคป อันนี้เป็นโครงสร้างนะครับผม ว่าเรื่องของโครงสร้างก็ เดิมๆสวยๆนะครับผม น็อตไม่มีขยับรอยมาร์กเม็ดอาร์คต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า แผงประตูนี่คือเลี่ยมเลย อ๋อ ไม่มีรอยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นการสปาภายในมาบ้างแล้วนะครับ และผมก็ขึ้นไปย้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็ดให้ใหม่นะครับผม
ภายในนี่ให้
เอ่อให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เก้าสิบเก้าจุดสอง แล้วกันนะครับ หายไปนิดนึง เพราะว่าถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหมือนป้ายแดงเกินไปนะครับ สภาพเลี่ยมคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวัง อ่า
ให้ดูได้ทุกจุด
ใช่ครับผมให้ดูได้หมดเลยนะครับ ก็ลูกค้าก็จะได้รอรับรถอย่างสบายใจนะครับ นอนรอนั่งรออยู่หน้าบ้านได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้รถสไลด์มารับถึงที่เดี๋ยวเราอาจจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่ง่ด้วยนะคะ
นะครับ เอ อใช่ครับผม หรืออาจจะเป็นการไลฟ์สดหน้าเพจนะครับ ยังไงก็ลองลองติดตามดูกันนะครับ
เนี่ยดู
อ่า
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ คือซื้อรถแบบไม่เคยเห็นรถตัวจริง แต่โอนเงินสี่แสนหกมาครบแล้ว
ใช่ครับ อ่า โอนเงิน สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน มาครบเลยนะครับ ทางเราก็เลยขึ้นสไลด์ให้เลยนะครับ ปลายทาง
ไม่บวกเพิ่มด้วยนะคุณตุ๊ก
ใช่ครับผม ปลายทางรอรับได้เลยนะจ๊ะ อ่า
ที่ไหน
อ่า เดี๋ยวหลบก่อนนะครับ ลองดูกัน ลองดูแบบสภาพกว้างๆนะครับ แม็กเดิมศูนย์ ยางปียี่สิบติดรถนะครับ เพราะรถ เอ่อ เพิ่งจะใช้ไป สองหมื่น กว่าโล
โอ้ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ
นั่นเอง ใช่ครับ เพราะว่ายางยี่ห้อนี้อยู่ได้หลายปีแล้วก็หลายหมื่นโลอยู่นะครับ ก็คือเดิมศูนย์ทั้งคันคันนี้มีแค่ เอ่อ เรื่องของระบบของเหลว อ่า ที่ว่าเรามีการเปลี่ยนถ่ายให้เท่านั้นเอง ที่เหลือนี่คือเดิมศูนย์ทั้งหมดนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ลอกนะ อันนี้ คือเขาพ่นกันสนิมมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อ่า เขาพ่นกันสนิมมานะครับ แล้วก็ เอ่อ แบบบางทีแบบโดนน้ำแรงบ้างอะไรบ้างที่แบบเข้า car care อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ใช่ คือโครงสร้างดีมาก
โดยรวมโอเคนะ ยางอะไรของใหม่เลยนะครับช่วงลมช่วงล่าง
ใช่ค่ะ ดูผิวก่อน
คันนี้สีได้เดิมรอบคันเลย
ใช่
นะครับ
นี่สติกเกอร์ไม่มีขาด
อ่า ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็เป็นแบบว่าออกแบบใหม่แล้วด้วยนะ
อ่า สติกเกอร์รุ่นใหม่
นี่ไม่ได้แปลงหน้านะคะ นี่โฉมใหม่เลย
ใช่ครับ ไม่มีแปลงหน้าแปลงท้ายนะครับผม ไฟท้ายก็ได้แบบ แอล อี ดี แปะเป็นเลขสามนะครับ โลโก้อะไรอยู่ครบนะครับ กันชนมีให้พร้อม อ่า ป้ายทะเบียน สิบเอ็ด สิบสอง
โอ้โหสวย
<laughs>
เจอเจ้าของแล้วนะคะ
ใช่ครับ สภาพ
แต่ราคาก็ลงมาเยอะจริงๆ
ใช่ครับผม สภาพโดยรวมนี่โอเคนะ แล้วก็บวกกับราคาที่ลดลงมาให้นะครับ ก็คือลดสำหรับคุณลูกค้าเงินสดนี่คือลดให้ทั้งหมด ห้าหมื่น บาท
อยากให้เปิดให้ดูเนี่ยคันนี้ไม่ไม่ช้ำเลยใช้ไม่เยอะ
นะครับ
ดูดิ
อ่านี้แม็กไลเนอร์นะครับ
ไม่มีร่องรอยเท่าไหร่เลยนะมีเท่านี้
มี มีตรงนี้น้อยหนึ่ง
นิดเดียว
อันนี้เหมือนอารมณ์แบบ เอากุญแจไว้ไว้ตรงแถวๆเนี้ย แล้วแบบโดดโดดปุ๊บเงี้ย แล้วก็ถากขึ้นไปนะครับ เนี่ยอารมณ์เดียวกันเลย ประมาณนี้นะครับ
ดูดิ
ที่เหลือก็โอเคแล้ว
โอ้โห ในราคาสี่แสนหกเนี่ยนะ
ใช่ครับ สี่แสนหก แล้วก็ <laughs> โครงสร้างนะครับ เดิมๆ นี่เลย
นี่ ดูเมตอาร์คนะคะ
ใช่ครับ
โอ้คุ้มอ่ะ
สุดคุ้มนะครับ สุดคุ้ม ไฟท้ายไม่มีแตกมีร้าวนะครับ คุณลูกค้า
ร่องรอยไม่มีเลย
อ่า อันนี้ก็เป็น เรียกว่าโลโก้แถบซ้ายนะครับ ผ่าน สภาพนี้การันตีผ่านแน่นอนนะครับ ได้รถไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อ่ะมีร่องรอยถลอกไหมคะด้านนี้ ขออภัยเรื่องลมนิดนึงเนาะ
อ่า ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผม ร่องรอยถลอกไม่มีเลยก็เดี๋ยวรอขัดสีเคลือบเงาให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ
ดูสิเนี่ยไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ
เออเขาเรียกว่าอะไรสะเก็ดหิน อ่า แบบร่องร่องรอยเป็นสะเก็ดหินที่ว่ากระเทาะกระเทาะแบบนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับ
รถมือสองนะเนี่ย ดูสิ สภาพ
เจ้าของเจ้าของเดิมนี้ใช้งานมาดูแลมาดีนะ
เฮียก็ขัดรถดี
อ่า ใช่ครับ
ล้อแม็กเหมือนกันทุกล้อเนาะ
ใช่ครับผม อ่าสำหรับด้านนี้นะครับ ก็โอเคอยู่
ถ้าใครถามหาไม่มีแล้วนะนานๆจะมาทีเนาะ
ใช่ครับ สภาพดีสภาพเลี่ยมเลยนะครับ พวก ฟิล์มพวกอะไรก็โอเคทั้งหมดเลยนะครับ
ราคาที่หัวผ้าแบบเนี้ยรถคือตอนนั้นอาจจะมีอยู่ครั้งหนึ่งคือตอนช่วงโควิด
อ่า
ที่ลดหลายหมื่นแบบนี้นี่ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าช่วงโควิดอันนั้นก็คือมันก็อย่างว่าแหละ เพราะว่าทุกๆอย่างก็คือต้องราคามันจะสั่นคลอนอยู่แล้ว ในในในทุกเอ่อวงการขายนะครับ
ใช่
แล้วก็เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงไปกับของไฟแนนซ์ด้วยนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นราคาส่งท้ายปีนะครับปีหน้าก็อาจจะกลับมาเท่าเดิมก็ได้ห้าแสนกว่าบาทนะครับ
ใช่ สวยจริง
อ่า
คอนโซลไม่มี
ต้องไม่ร่องรอยไม่มีแล้วนะรอยแบบขูดขีดหรืออะไรไม่มีเลยนะครับ
ไม่เลย
อ่ะโอเค สภาพนี้การันตีผ่านนะครับ ขารางเบาะไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
อ่า ไม่มีอะไรแบบติดเกี่ยวข้องมาเลยนะครับ
โอเค
อ่า แล้วก็กลอนประตูนะครับ บานพับต่างๆอยู่เหมือนเดิม
มียางนะคะเนี่ย
อ่า โอเค
ไม่ อ่ะปิดเลยค่ะ ไปดูเครื่องกันบ้างว่าราคาเครื่อง
มาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ อ๋อเดี๋ยวแวะดูอันนี้นิดนึงครับผมเรื่องของป้ายภาษีนะครับ ป้ายภาษีขาดมกเอ่อขาดยี่สิบหกมกรานะครับผมแต่ว่าเราก็เลยต่อให้เป็นปีหกแปดเลยนะครับปีหน้าหกเจ็ดก็ใช้ไปยาวๆอีกปีหนึ่งหกแปดค่อยต่อนะครับนี่ ต่อให้ฟรี
ลูกค้าโอนเงินมาบัญชีใครคะ
บัญชีบริษัทนะครับผมบัญชีบริษัทกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นะครับบัญชีหจก
มีเล่มพร้อมโอน
ใช่ครับผม
ไม่ได้โอนเข้าบัญชีเซลล์นะคะ
อ่าไม่ได้โอนเข้าบัญชีเซลล์หรือว่าบุคคลอื่นที่มาแอบอ้างนะครับต้องโอนเข้าบัญชีของบริษัท นะครับ
ด้านหน้าก็สวย
อ่าเครื่องยนต์นะครับมาดูในมิติเครื่องยนต์กันบ้างก็ เดิมๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์ก็มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง เฟืองท้ายอะไรพวกนี้นะครับผมมีรับประกันให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องแอร์ไฟแบตเตอรี่ต่างๆก็มีรับประกันให้นะครับก็เดี๋ยวออกใบรับประกันให้วันที่พรุ่งนี้เดี๋ยวรถสไลด์มารับนะครับ
รถปียี่สิบแท้นะคะ ไม่ได้แปลงหน้านะคะ
นี่เลย ยี่สิบนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คืออยู่เหมือนเดิมแหละนะครับรถเช็คระยะให้แล้วนะครับผมเช็คศูนย์เช็คอะไรถ้าลูกค้าไม่สบายใจก็สามารถนำเลขตัวถังไปเช็คกับศูนย์ได้นะครับ
ตอนนี้น่าซื้อที่สุดแล้ว ซื้อสดก็ไม่บวกราคาเพิ่ม
ใช่ครับ
และรถคันที่เราลงก็คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ
อ่า เนี่ย ลูกค้ารายนี้ เจ้านี้ที่ออกรถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ลูกค้าไม่เคยเห็นรถตัวจริงมาก่อน เราก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับให้ดูได้ทุกจุด
ทุกจุดอะ ถ้าโอนไม่ได้ล่ะคะ
โอนไม่ได้เรารับซื้อคืนนะครับผมรับซื้อคืนราคาเต็มที่ลูกค้าจ่ายมานะครับระหว่างที่ว่ารอโอนคุณลูกค้าได้ขับรถไปนู่นไปนี่ก็ถือว่า ลูกค้าเออเป็นกำไรที่ลูกค้าใช้นะครับผมวันที่ซื้อคืนเราก็ซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับแล้วเราก็ต้องทำเรื่องจะส่งคืนเหมือนกันนะครับผมถือว่ารถมีปัญหา อ่า
เนี่ยดูดิข้างใน ท่อเดิมเครื่องเดิมหมดเลย
เลี่ยมนะ ใช่ครับได้เดิมทั้งหมดเลยก็ถือว่ารถเดิมๆน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับแต่ราคาเนี่ยโห
ไฟแดงเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อ หกเจ็ดแสนกว่าบาทเหมือนกันประมาณเนี้ยนะครับ
รวมแวตดิ
ใช่ครับผมประมาณหกเจ็ดแสนกว่าบาทเจ็ดแสนกว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับผมถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
ครึ่งครึ่งเลยนะเกือบครึ่งเลยนะ
ใช่ครับผมราคาหายไปค่อนข้างเยอะ
อ่ะเดี๋ยวเราปิดให้ดูเดี๋ยวให้แพนอีกรอบหนึ่ง
นะครับ
นี่ลูกค้าจบราคาไหนนะคุณ
ลูกค้าจบราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ไม่มีค่าอะไรแล้ว
ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าดำเนินการนะครับ ไม่มีเก็บแบต ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับผม คือลูกค้าโอนเงินมาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน รถสไลด์ถึงหน้าบ้านนะครับ
ถามหน้าบ้านที่ค่ารถจอดรถ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปถามเซลล์ผู้ขายแล้วกันนะครับว่า อ่ะ มาแล้วนะครับผมกับเซลล์ผู้ขาย
มีบวกค่าแวตอะไรไหม
คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วลูกค้าไม่ต้องเสียแวตราคาไหนคือราคานั้นเลย พร้อมโอนนะฮะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าก็ยังไม่เห็นรถตัวจริงนะครับ พรุ่งนี้จะเอ่อนำรถสไลด์ไปส่งถึงบ้านลูกค้าเลย
ที่ไหนคะ
เอ่อลาดกระบังครับ ครับผม
โอนเงินมาครบแล้ว
เรียบร้อยแล้วชำระเงินมาหลายวันแล้วครับ <laughs> แต่ว่าเลิกเขาได้พรุ่งนี้ครับนะฮะครับผม
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังจากเซลล์ผู้ขายนะคะ ราคาไหนราคานั้นหรือว่าเดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้ให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าได้ชมแล้วก็แจ้งได้นะคะว่าผมเองนะคะ จะได้รู้ว่าลูกค้าซื้อจริงๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามชมในช่องทาง YouTube หรือว่าเพจนะ เดี๋ยวจะมีรีวิวกันพรุ่งนี้เนาะเวลาที่รถได้ขึ้นรถสไลด์นะคะ ส่งถึงลาดกระบังกันเลย ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่ติดตาม KRsmartCar ของเรานะคะ หรือว่ากิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์สาขานครปฐมนะคะ ดูแลให้ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งเรื่องค่าบริการต่างๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณฟุกปิดคลิปก่อนนะคะ
อ่า มาแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ก็คันนี้สวยจริง แล้วก็ได้ราคานี้จริงๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจเป็นรุ่นไหนหรือว่าสอบถามอะไรนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยครับผม วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ